เมื่อกี้ทำอะไร เชื่อกูไม่เห็นเหรอฮะ ไปขึ้นรถ เร็วๆดิ ยากอะไรขึ้นรถเนี่ยฮะ เฮ้ยป้า ทำไมใต้โต๊ะอ่ะ
เออ
เฮ้ยป้า ทำไมใต้โต๊ะอ่ะ
เออ ป้าเก็บขวดน้ำมาจ้ะ
ฉันถูกลักพาตัว
อ๋อ แล้วไป อย่าให้รู้นะเด็ดเด็ดเด็ด ไปกลับไม่ต้องแดกมาละข้าวเนี่ย ไป เดินไปดิ เมื่อกี้ทำอะไร เชื่อกูไม่เห็นเหรอฮะ
ป้าไม่ได้ทำอะไรจริงๆคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
ไม่ทำบ้าอะไรแล้วผู้ชายโต๊ะข้างๆเนี่ยมันจะมองมาทำไม
โธ่คุณ เชื่อฉันเถอะฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
ไม่เข็ดไม่หลาบนะมึง ได้ วันเนี้ยโดนหนักแน่ ไปขึ้นรถ เร็วๆดิ ยากอะไรขึ้นรถเนี่ยฮะ เราจะหยุดทำไมอะเดินไปดิ โอ้ยเดินไป ไปรีบเดิน เข้าไป ไปดิ เดินไป รีบเดินไป
หายไปไหนแล้ววะ ป้าครับ ผมมาช่วยป้าแล้วครับ เรารีบออกไปจากที่นี่กันครับ
คุณคะ คือว่า
คือว่าอะไรล่ะครับ เร็วสิครับ
คงเร็วไม่ได้หรอกว่ะ
ไอ้ชั่ว มึงทำแบบนี้กับป้าเขาทำไม
<laughs> กูเนี่ยอย่างชอบคนอย่างมึงเลยว่ะ เพราะคนโง่แบบมึงนี่แหละทำให้กูมีรายได้
มึงพูดบ้าอะไร กูจะแจ้งตำรวจ มึงไม่รอดแน่ ป้าครับ ป้าไม่ต้องกลัวนะครับ
จ้ะขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
มึงนะมึง
เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นโจรยังไง วิ่งมาโง่ๆแบบเนี้ย ไม่รู้ซะแล้ว กูนักมวยเก่าเว้ย โดนแน่
มึงก็ลองกดดูสิ สมองนักมวยอย่างมึงเนี่ย ได้ไหลเต็มพื้นแน่ ส่งมือถือแล้วของมีค่ามาให้หมด เร็ว
โถ่เว้ย
ดีมาก ป้าเก็บของ ไอชู จับมันมัดไว้
จ้ะหลานฉันจ๋า มา
ป้า นี่อะไรอ่ะ ป้าหลอกผมเหรอ ป้าทำแบบนี้กับผมได้ไง
โอ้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  ป้าขอโทษนะ ป้าจำเป็นน่ะ
ป้า ผมอุตส่าห์ช่วยป้า ป้าทำกับผมแบบนี้เหรอ ไม่ปล่อยป้าไว้แน่
ไม่เอานะอย่าโกรธกันเลยนะ ครั้งเนี้ย ถือว่าเป็นดวงสวยของเราแล้วกัน ครั้งหน้า อย่าไปช่วยใครง่ายๆอีกล่ะ
เพราะมีคนอย่างพวกมึงนี่ไง เลยไม่มีใครอยากทำความดีอ่ะ
พูดมากว่ะ ทำไม คนพวกกูแล้วไงวะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนฉลาดเว้ย แต่คนอย่างมึงอ่ะไม่ใช่คนดี คือคนโง่ต่างหาก
พอได้แล้ว รีบไปจากที่นี่ ก่อนที่เราจะโดนจับได้กันเถอะ
แล้วไอ้นี่อ่ะ
มันตามเราไม่ทันหรอก โรงแรมเนี้ยไม่มีกล้องวงจรปิด มือถือหรือว่าหลักฐานอะไรเนี่ย เราก็จัดการเรียบร้อยแล้ว ไป
บ๊ายบายนะจ๊ะ
อยู่ร่อนจ้อนไปมึงอ่ะ เฮ้
เป็นไงล่ะ ป้าแสดงเก่งไหม <laughs> หลอกไอ้ควายโง่ตัวนั้นน่ะ ได้เงินตั้งหลายหมื่นแน่
ดีมากเลยครับป้า ตอนแรกอ่ะผมไม่คิดว่าจะตามมาแล้วนะ ที่ไหนได้ความดีพาซวยชัดๆ
ปืนก็ปืนปลอมแท้ๆหลอกโคตรง่ายเลยว่ะไอ้นักมวยหน้าปลาไหลเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เป็นไรจ๋า
นั่นดิ เป็นไรวะอีจ๋า เฮ้ยอีจ๋า รถเบรกสิมึง
รู้แล้วแต่มันแบกไม่ได้อะโอ๊ยตอนนี้แบกแตก
ฮะเบรกแตก
เฮ้ย คุณคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อ ผมโดนโจรจับมาครับคุณช่วยผมหน่อยสิ ผมจะได้ไปแจ้งความ
ได้ค่ะ